สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็พาเพื่อนๆ อยู่ที่เกาะลอยเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ก็ยังคงอยู่ที่เกาะลอยค่ะ เราก็จะนั่ง รถเข้าไปที่เกาะลอยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า เกาะลอยนั้นอยู่กลางทะเลนะคะเพื่อนๆเราก็นั่งรถไปไม่ไกลค่ะ เป็นสะพานข้ามทะเลไปค่ะเพื่อนๆ ก็ วิวทิวทัศน์ก็ยังสวยเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆสำหรับเกาะลอยหรือว่าสวนสุขภาพเกาะลอยค่ะเพื่อนๆ ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาอย่างคึกคักค่ะเพื่อนๆดูจากรถที่จอดค่ะ ไม่มีที่จอดก็เลยต้องจอดที่ ตรงสะพานค่ะเพื่อนๆ เพื่อที่จะเข้าไปเกาะลอยแล้วก็ไปข้ามฟากไปที่ เกาะสีชังค่ะเพื่อนๆ ก็ยังคงสวยงามค่ะเพื่อนๆ ยังคงความสวยงามที่เกาะลอย ก็ สถานที่ท่องเที่ยวก็ ยังคงสวยงามน้ำใสสดใสสวยงามค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ จากที่เห็นก็คือ เรือนะคะเพื่อนๆ จากที่เห็นคือเรือค่ะ เรือโดยสารข้ามฟากค่ะเพื่อนๆ คือข้ามฟากไปที่เกาะสีชังแล้วก็ ส่งนักท่องเที่ยวกลับมาที่ฝั่งของเกาะลอยศรีราชานะคะเพื่อนๆนะคะยังคง สวยงามค่ะน้ำทะเลใสสดใสสวยงามเลยค่ะเพื่อนๆเรือโดยสารก็จะมาเทียบฝั่งที่ ท่าของเกาะลอย นะคะเพื่อนๆ นะคะ เรือก็บรรจุนักท่องเที่ยวได้ จำนวนมากเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีเที่ยว หลายเที่ยวเหมือนกันค่ะ ทั้งวันค่ะ จนถึง6 โมงเย็นค่ะเพื่อนๆสำหรับที่มาจากนู่นนะคะ จากเกาะ สีชังค่ะเพื่อนๆนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ น้ำทะเลก็ใสสวยงามค่ะ ใกล้จะถึงฝั่งแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นบรรยากาศที่ สวยงามที่เก็บมาฝากเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ